ครับ เราจะจับมันแล้วเราก็จะกินมันนะครับ เอาไปปิ้งย่างอร่อยแสนอร่อยนะครับเรา
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสอง
อืม
ก็ไปใส่
ฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดี
มันฟังไหม
เราจับได้แล้วนะครับ
กว่ามนุษย์
เราก็จะเอาไปใส่กับส้มตำซึ่งส้มตำของเราเป็นอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับแซ่บเลยทีเดียว
เห็นด้วย ไม่รู้เขาลืมแล้ว ไป
มาแล้วครับ เพื่อนของเราไม่ธรรมดาครับ
ไอ้เหี้ยอาจารย์ยอด
ปวดขี้ปวดเยี่ยวไปหมดเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
ฟังแล้ว
โดนปั๊ม้
นี ข้างบนของเราเพื่อนมันได้วิ่งไปแล้วครับ
อ่อนโยน
ไอ้ตัวใหญ่นะครับ
และเด็ดขาด
ใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะระวังนะครับมันโดนโดนแล้วครับ
ไปเลย มันปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้ว
มันวิ่งไปแล้วครับ ตุยหนุ่ยตุยหนุ่ยไปแล้วครับ โดนแล้วครับ มันโดนแล้วครับ บอกเลยว่ามันโดนมันเจ็บด้วยนะครับ เอาเอาเอาเพื่อนโดนเพื่อนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโดนปั๊มว่ะ
นี่
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ไหนถามมันหน่อย โดนไปทีเดียวขี้แตกขี้แตนเลยนะครับ
พร้อม เสมอ
เฮ้ยมันเอามันเอามันเอาโอ้ยหลอยมันเป็นไงล่ะให้มันรู้ซะบ้างโอ้ตอนนี้ตอนที่ผมเข้าป่าเข้าดงไปนะครับ ผมก็รู้สึกว่า ผมเห็นอะไรบางอย่างที่มันแปลกใหม่ คือในป่านั้นนะครับนะ มันก็จะมี
ส่วนที่สวยเหรอ
เสียงของจิ้งหรีด
สวยมากครับพี่
แล้วก็เสียงของไก่
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์
ป่านั้นเสียงของมันได้ไพเราะอย่างเลยมากเลยทีเดียว ผมสามารถเรียนเสียงไก่ป่าได้นะครับเสียงไก่ป่ามันจะจะเป็นแบบนี้นะครับ
เขาเหรอ อะไรมันวะอะไรมันวะเนี่ย ลำอะไรมันวะเนี่ย
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
คือเสียงไก่ป่าที่ผมเรียนมาได้นะครับ อยู่ที่ป่าอเมซอนซึ่งมันก็มีไก่ป่าหลายชนิด
ลองฟันศอกของข้าไหม
กดไปตัวมาเลยวะ
นี่คือเสียงไก่ป่า
เราปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้วฟังมันวะเนี่ย
เพียงทิ้งให้เรา
ตอนนี้ผมก็ล่อไว้ แล้วเพื่อนก็ไปตี
เฮ้ยไปเน็ตไปไม่ต้องมาแย่งเรานาย
เออ
มาเราจะหมด
นี่
โอ้แม่งเอ้ยมันสึกว่ะ
แล้วผม
เนี่ย
ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้ยมาแย่งเวลเราทำไมเนี่ย
ตอนนี้
เรายังไปแลกไม่ไปแย่งคลิปกลางนายเลย
เพื่อนของเราสายโหดนะ แต่อยู่ในโหมดคิตตี้ครับ
อ่าว่าแล้ว
เพื่อนเราเข้าไปแล้ว เพื่อนเราโหดจริง
โอ้ โห
เอามันไหม เอาไอ้อ้วนก่อนเลยมา
ตาย
เหี้ยอะไร ไม่เหี้ยลำอยู่นะ
โอ้ยเพื่อนโดน
โยน
ฟังฟังโดน
เราไม่รอดครับ แต่ผม
บอกคนมาลอง
มี เพื่อนของผมพบพระรอดนะครับ แต่ว่าเพื่อนไม่รอดนะครับ พระรอดครับ คือความสามารถพิเศษของเพื่อนผม และตอนที่ผมเข้าป่าอเมซอน
แสวงหาความสุขคือการมี
ผมก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการเรียนเสียงเครื่องดนตรีอยู่ในป่า ซึ่งเสียงเครื่องดนตรีมันเป็นเสียงที่ไพเราะเสนาะหู
ว่ากูแหวกูแหว
ไม่ครับ เสียงมันจะเป็น
บนถอยบนถอยมันไปไปมันไปสองมันไปสองบนอ่ะ
เสียงประมาณนี้แหละครับ <coughs> เสียงกลองก็จะเสียงดัง
ถอยบนถอย
อย่างนี้แหละครับ ส่วนเสียง
ตีคลิปไม่ถูกแล้ว
เสียงไฮแฮทมันก็จะเสียงดัง
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
เสียงกลองก็จะเสียงดังแบบนี้ครับ ที่มันดังแว่วอยู่ในป่าแล้วเขาในดงครับ
ใหญ่อาจารย์ยอด
บวกเลยบวกเลยบนอ่ะเปิดไฟเปิดไฟนะ
ประมาณนี้นะครับ
การแสวงหาความสุขคือการมี
เอ๊ะผมเหลือเลือดนิดเดียว ผมก็ โอ้ยเพื่อนโดนแล้วข้างล่าง
An enemy has been defeated.
ถอยไป
และแล้วผมก็สามารถเสร็จ เรียนวิทยายุทธในป่าในดงอเมซอน
มาหัวคมคม
ซึ่งมีฤาษีท่านหนึ่งได้สอนวิทยายุทธกับผมนะครับ ไม่น่าใช่ครับ
มันยังไม่ถูกทำลาย
โอ
แค่เพียง้ถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
ตอนที่ อยู่ป่าอเมซอนผมรู้สึกฮ้อนเอา แต่ว่าอากาศฮ้อนเอานั้นมันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ถึงการเอาตัวรอด
บนถอยกลางถอยกลางถอยมามา
ซึ่งการเอาตัวรอดของผม จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการเอาตัวรอดที่ไม่เหมือนใคร
An enemy has been defeated.
เพราะผมได้เรียนรู้ในเรื่อง
An ally has been defeated.
ของการฝึกวิทยายุทธในการ
Double kill.
ทำเสียงเครื่องดนตรีเพื่อขับกล่อมลำเนาให้กับจิ้งหรีดและแมงกีซอน
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ทำให้มันโดน
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยัง อ่อนโยนและเด็ดขาด
เจ้า
เดี๋ยว
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated.
ข้าหัวคมคม
ข้างหลังระวังข้างหลังโดนข้างหลังโดนข้างหลังโดนโอ้โหวิ่งแปดแสนเลย
แปดแสน
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ข้างหลังโดนจับเรียบร้อยช่วยหน่อย
Enemy has been defeated.
เล็งเลยเล็งเลยทะลุเลยทะลุมิติเลยโดนไหมโดนไหมอุ้ยโดนสุดยอด
Defeated.
นี่คือวิทยายุทธในการกล่อมลำเนาของแมงจีซอนและแมงจิ้งหรีดทำให้แมงจีซอนสำเร็จชนะหนึ่งคิวโอ้ยสุดยอดจริงๆเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดู
Your team has destroyed a tower.
Let's go.
Your team has destroyed a tower.
สองเลยสองสองสองมันเลยสอง
Ultimate.
เรียบร้อยจ้าเรียบร้อยนะ
An enemy has been defeated.
ครับในการจับจิ้งหรีดของผม
An ally has been defeated.
ผมจับได้สำเร็จนะครับนี่คือแมงจี้ซอนตัวใหญ่เลย ทีเดียว
Your team has destroyed a tower.
มันเป็นแมงจี้ซอนที่ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวตัวมันบักเอฟแต่มันก็โดนผมกำจัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีชื่อว่า
ตอนนี้
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
โทโลโตกำลังกำยำนะครับท้ายมันก็เขาก็โดนผมกล่องกล่อมลำเนาในบทเพลงของผมทำให้เขาตุยไป <laughs> ให้รู้ซะบ้างใครเป็นไผ
แต่ฟังมันก็เพลินดีอะ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
เริ่มปวดเยี่ยวปวดขี้แล้วตอนเนี้ย
Let's go.
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
Let's go. เราจะตุยมังกรเราจะตุยมังกรช่วยตุยตุย Dark Slayer นะครับข้างล่างโดนแล้วข้างล่างโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วลุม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 ผมจะอ้อมไปปิดท้ายนะครับเขารู้แล้วว่าผมมาเขาวิ่งแปดแสนกันเลยทีเดียวและเขาก็โดนจนได้ครับโอ้โหวิ่งแปดแสนเลยว้าวทำไมดิเอาดิ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
Tower has been destroyed.
เออ
Ultimate.
หัวคมคม
Shut down.
อืม
Double kill.
และแล้วผมก็กล่อมแมงจีซอนได้สำเร็จ
An enemy has been defeated.
แมงจีซอนร้องโอดโอยและข้างล่างเราข้างบนเราก็กำลังจะโดนตุย ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวว่าผมวิ่งมาถึงนี่แล้ว
Your tower has been destroyed.
แมงกี้ตอนแมงกี้ก่อนแมงกี้ก่อนก็มาเหี้ย
Let's go.
การแสวงหาความสุขคือการมีจุด
ก็ตอนนี้จากที่ผมเข้าป่าเข้าดงผมก็ได้เรียนวิทยายุทธในการทำเสียงเครื่องดนตรีจากท่านฤาษีท่านหนึ่งมีชื่อว่า กับปุ้งปุ๋ย
มีชื่อว่า หนึ่งที่สอด
เอ่อน้องแบแกของผมครับน้องแบแก
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
พี่แบกิว อาจารย์ของเราชื่อว่าอะไรครับที่เราเข้าป่าเข้าดงไปด้วยกันนะครับ
ความว่า ความว่า การฟัง
อ่าใช่แล้วครับอาจารย์ตุงกุยของเรานะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ว่า
สามารถที่จะทำให้ผมในการเรียนเสียงเครื่องดนตรีกล่อมกบกล่อมเขียด ทำให้เขียดหลงระเริงและก็ลอยเข้ามา โดดเข้ามาทีไรผมจับทุกทีนะครับจะเด้งดึงเด้งดึงมา
การแสวงหาความสุขคือการมีจุด
น้องของผมครับ น้องของผมก็สามารถที่จะ
เปิดดาร์กล่างเลยเปิดดาร์กล่างเปิดดาร์กล่าง
เรียน
เปิดดาร์ก
น้องของผมสามารถที่จะเรียนเสียงเครื่องดนตรีได้เหมือนพี่ใช่ไหมเพราะเราทำไปพร้อมกัน
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เออ เกิดอะไรขึ้นเขาหายไปไหนเมื่อกี้
อ่อนโยน และเด็ดขาด พลังมอบความหวังให้แก่ข้า
ให้ให้ปล่อยเลยปล่อย
ตอนนี
ปล่อย้บอลปล่อยบอลปล่อยบอลปล่อยบอล ดันกลางดันกลางปล่อยบอลดันดันกลางออกมา
เออน้องของผมครับช่วยโชว์เสียงเออดนตรีกล่อมจิ้งหรีดหน่อยครับที่เราเรียนได้เรียนได้เรียนมาด้วยกัน สุดยอดจริงๆถึงน้องผมจะยังไม่ทำแต่เราก็สามารถที่จะกำจัดศัตรูได้อย่างในภายในพริบตา
แม้หลายคนจะหนีจาก
งั้นเดี๋ยวพี่จะโชว์ skin ในการ
หลายคนก็
กบกล่อมเขียดให้ทุกคนได้ฟังกัน
กลางไม่มีใครดันวะ
Your team has destroyed a tower.
Let's go you.
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น อ่อนโยนและเด็ดขาด ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ตัวมังกรหน่อยครับ
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
เขาเปิดมาอยู่นะไม่ยิง
คนนะ
มันมันเสีย
โอ้ no โดนไปคนละตัว
An enemy has been defeated.
โดนแล้วเพื่อนโดน
Legendary! An enemy has been defeated. Double kill!
มีเรียวมะเรียวมะ เรียวมะอยู่นี่
ใครจะเอาเลือดมาใครจะเอาเลือดเอ้ยคนนี้แหละเดี๋ยวหิวให้สาม สองหนึ่งหิวเลือด ตีจัดการเรียวมะกัน
เอ๊ะผมก็
Ultimate!
ต่อต่อบนเลยบนเลยบนเลยนี่มันสุดยอดของการกล่อมกบกล่อมเคลียร์นะครับ skill ของเรายี่สิบเอ็ด ต่อเจ็ดนี่มันเสด็จ
Your team has destroyed a tower.
สุดยอดเสด็จไปเลยนะครับ งั้นเราจะกล่อมกบกล่อมเคลียร์ต่ออย่างโหดนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อ้าว